โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยมีโอ้มีเสียงมีเสียงเหนื่อยมาก โอ้ยหอบแล้วหอบแล้วโอ้ย แสนดีนอนดึกวันนี้วันนี้วันนี้เวลาเพี้ยนไปหมดเลย เดี๋ยวเจอกันช่องเอิร์ธเปานะ หมดแล้วเหรอหมดแรงแล้วไง แสนดี หมดแรงแล้วเหรอคะ เหนื่อยไหมคะพักก่อนนะ เอาพักก่อนพักก่อนเหนื่อยมากเลย <laughs> ป้ารอกดน้ำพริกได้เลยป้ารอกดน้ำพริกเลยนะจ๊ะ แม่ค้าง่วงไหม ง่วงไหมง่วง <laughs> แม่ค้าง่วงแล้วพี่ๆเอาไงดี ฮะ บอกพี่ๆรอกดน้ำพริกนะน้ำพริกเพิ่งถึงบ้านเลยค่ะ โอเคนะ น้ำพริกอร่อยไหม ไปดิมือน้ำพริกอืม รอกดรอกดช่องเอิร์ธเปานะจ๊ะช่องเอิร์ธเปา E A R T H P A O นะคะ อ่ะแม่ค้าขอดมยาดมแป๊บ <laughs> ดมยาดม ให้แม่ดมด้วยได้ไหมคะลูก แม่อยากดมยาดมด้วย โอ้ ช่วงนี้กำลังแบบชอบเล่นซอกเล็กๆซอกเล็กซอกน้อย ไหนๆล่วงล่วงล่วง ลองลองปอมปอม ทำไมเขาปลูกต้นมะพร้าว <laughs> ต้นมะพร้าวเขาอยู่ทั้งวันเลย พาน้องนอนเถอะเดี๋ยวต้องรอป้าค่ะป้าไปอาบน้ำก่อน เดี๋ยวซันนี่ก็ต้อง เช็ดเท้า ยังไม่นอนเพิ่งถึงบ้านกันค่ะ นะ เดี๋ยวรอแป๊บนะ เดี๋ยวรอแป๊บนะ แสนดีเขานอนกับป้า ว้าย ว้าย กี่ขวบแล้วหนึ่งขวบ กำลังจะสองเดือนค่ะอีกสามวันก็สองเดือน เอยอีกสี่วันสองเดือน โอ้ยพรุ่งนี้เลขอะไร <laughs> เดี๋ยวป้ามาป้าก็พาไป อาบน้ำ ไม่รู้อาบน้ำป่ะนะ เช็ดตัวเช็ดแห้งซักแห้ง เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย <laughs> โอเคโอเคค่ะรักกันนะ Love you ค่ะ โอ้ เป็นคนสวีทหวานมากเลย พอยังเหนื่อยยังหลายรอบแล้วนะ แสนดีทักทายพี่ๆหน่อยได้ไหมคะ แสนดีคะบ๊ายบาย Say hi บ๊ายบายโอ้ ลูบไปเลย ตายังใสอยู่เลยนะ พี่ๆว่าง่วงไหม เฮ้ยส่งคำเชิญไปที่ใครอะ พ่อพร้อมยัง ยังไม่พร้อม <laughs> โอเค ฮะพ่อปวดหัวพ่อไม่ได้ พ่อขับรถทั้งวัน อ้อขอโทษ คำเชิญไปที่ใครอะลูกฮะ แสนดีเชิญใครคะ แม่ขายน้ำพริกวันไหนวันเอาวันนี้แหละค่ะ เอ้ยพี่ๆรออยู่ เดี๋ยวคงต้องส่งแสนดีเข้านอนก่อนนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาไลฟ์กันเนาะไปไหน โอ้โห ไปไหนคะลูก ขอหอมหน่อยเดี๋ยวหอมเผื่อ มา อืม ผาดโผน
เราจะแพ็คกันวันไหนอะ
หา พรุ่งนี้ว่าง
แพ็คกันพรุ่งนี้หรือแพ็คกันคืนนี้จะได้ไม่ต้องเอาเข้าตู้ขี้เกียจปวดหัว
ได้ เอาเลยไหมเอาเลยไหม ยังไม่ต้องก็ได้เดี๋ยวก็แพ็คเลยก็ได้ หัวแม่ ฝากหอมแก้มเด็กน้อย วันนี้เด็กน้อยเวลาผิดเพี้ยนไปหมดเลยเพราะว่าวันนี้เดินทาง เอ่อ
พักพ่อไหมเข้าปวดหัว
ช่วงบ่ายปกติ
ปวดหัวผมจะ
กินยาไหม
กินแล้ว
อากินยาโอเค ยังไม่ง่วงเหรอคะนอนในรถมาแล้วค่ะ เนี่ยไม่รู้ว่าขึ้นขึ้นบนห้องแล้วจะนอนตอนไหนนะเพราะว่านอนในรถมาแล้ว หลังขวบน้องยังกินนมเยอะไหมไม่ค่อยเยอะเลยค่ะก็ก็ลดลงนะเพราะว่าเขาชอบกินข้าวมากๆค่ะตอนนี้คือเขากินแบบ เห็นเห็นผู้ใหญ่กินอะไรเขาก็อยากกินตามแล้วก็เขาก็กินพวกข้าวพวกไข่ อาหารปกติอ่ะเขาชอบกินแบบนั้นมากกว่านมก็ลดลงนิดนึงนิดนึงนะคะ ดูทุกวันขอบคุณค่ะขอบคุณกุหลาบนะเก๋ไก่สไลเดอร์ขอบคุณค่ะ แสนดีร้องเพลงให้ฟังหน่อย มาแล้วมาแล้วใช่มาแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันช่องเอิร์ธเปานะทุกคนเดี๋ยวแม่จะไปขึ้นไลฟ์ช่องนู้นเพราะว่าช่องนี้ไม่ได้ปักตะกร้า บ้านนี้ไม่ชอบกินข้าวเออบ้านนี้ชอบกินข้าวมากชอบกินข้าวขนมปังเอ่อแป้งอะไรที่เป็นคาร์โบไฮเดรตกินผักด้วยนะแสนดีกินผักเก่ง กินผลไม้ตอนนี้ก็เริ่มกินแล้วตอนนี้กินเก่งมาก แต่นมก็ลดลงค่ะเพราะว่าเขากินอย่างอื่นแบบจุก บาย คุณพ่อปวดหัว น้องอ้ำสวัสดีครับน้องอ้ำคิดถึงเหรอ ดูทำดูทำ เอาวะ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  เอาจุกออกเลยไหมเอาจุกออกเลยไหม
ดิ
จะนอนแล้ว แบตยังไม่หมดนั่นน่ะสิ ไปกระตุ้นแบต เออ เอาไงดีคะ อ๋อ
หมุนหมุนตัว
หมุนตัวหมุนตัว
เอา หันหลังลง หันหลังลง
ไม่ใช่ ยังไงนะยังไงนะ
หันหลังลงเลย
ยังไงนะยังไงนะ
มาหันหลังลง
<laughs> จะหันหลังทำไมในเมื่อขาถึงแล้ว <laughs> พี่พี่พร้อมยังคุณพ่อพร้อมยัง เราจะไปปักตะกร้ากันที่ช่องนู้นหรือยัง
นะ
ฮะ
เข้ามา
โอ้ยสวีทโอ้ยสวีทมากเลยโถ รักไหม รักพ่อไหม รักนะ
มาของแก้ม สวัสดีสวัสดี
รัก
สวัสดี
<laughs>
เด็ดแน่เด็ดแน่
ส่งค่ะดีเข้านอนก่อนค่ะ ทานนมก่อนก่อนนอนอีกไหมเหรอเอ่อนมก่อนนอนทานค่ะหนึ่งทุ่มแล้วก็แปรงฟันแล้วก็นอนเลย กินนมแล้วก็แปรงฟันแล้วก็นอนแล้วก็ยาวแล้วค่ะตื่นตีห้า เข้ามาเติมแสนดีสวัสดีนะคะ
มานี่ดิ
ที่จริงตอนนี้แสนดีหลับแล้วนะแต่ว่าวันนี้ไปสุพรรณค่ะไปกลับ
หันหลังลงสิลูก
เพิ่งถึงบ้าน
ที่สอนหันหลังลงหน่อย
ยังไงนะยังไงนะไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่เหรอ
นี่มันหันหน้าลงหันหลังลงสิ
<laughs> หันหลังทางนี้หันทางนี้ ใช่ แล้วไงคะ หันหลังหันหลังหันหลังยังไงหันหลังยังไง หันหลังยังไง ว้า
อ่าได้เหมือนกัน
ว
มา มา
แสนดีเพิ่งถึงบ้านค่ะ
สวัสดี
ไปไหน ไปไหนคะ ฮัลโหล ไปไหนคะ อ๋อจะขึ้นบันไดแล้ว เอามาแล้วมาแล้วมาแล้ว หน้าคว่ำนะ
ปิดประตู
อ๋อโอเค
เนาะ
ค่ะ
โอ้เร็วมาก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  เร็วมากเร็วมาก
<laughs> อยากไปแข่งคลานนะ แต่ว่าอายุเกิน <laughs> เขาแข่งกันตอนกี่เดือนนะหกเดือน
ล็อกนี้ล็อกล็อกเลย ล็อกเลย ล็อกเลยล็อกเลย
<laughs>
ล็อกเลย
แต่อะไรโอ
แม่โดน้พ่อแกล้งแม่แม่แม่
แม่แม่แม่
แม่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 
แสนดีเรียกใครได้บ้างแล้วคะเรียกปู่ได้ไหมปู่
อย่า
โอ้ยพุงออกพุงออก
อย่า
<laughs> หมดพลังนี้หมายถึงใครคะ พ่อ <laughs> วันนี้เราเอาน้ำพริกอะไรมาบ้างนะพ่อปลาแห้งปลากรอบปลาร้าเนาะ ทำไมในนี้หน้าที่รักดูเด็กเด็ก
ยิ้มให้ใคร
ยังไม่ใครอะ แสนดีหน้าเหมือนพ่อหรือพ่อหน้าเหมือนแสนดีฮะ เอ็นดูจุงเดี๋ยวจะถอดแล้วค่ะ
น่าจะปวดหัวนะจุกอะ
มาถอดเลย
ถอดเลยไหม
พ่อถอดให้หน่อย
อืม วันนี้เดี๋ยวถอดให้ถอด แต่นี่ต้องอยู่เฉยๆเพราะถึงจะถอดให้ได้ โอเค อืม หางเหลืองยังไม่ต้องหาหรอกมา
ไม่ต้องหัน
มาแต่พ่อถอดจุกให้อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆก่อน อยู่เฉยๆก่อนดิ
แสนดีทำไมยังไม่นอนวันนี้ไปสุพรรณมาค่ะ
อยู่เฉยๆก่อนอยู่เฉยๆเดี๋ยวถอดถอดจุกให้ถอดจุกให้
วันนี้ไปสุพรรณแล้วก็กลับ
อยู่เฉยๆนะ อยู่เฉยๆ
ให้แม่ถอดให้ไหม
แม่ถอดเลย
มา ถอดให้นะ นอนนี่เลย อยู่นิ่งๆก่อน อยู่นิ่งๆก่อนนะไหนวะ มาลูกมา มาให้นั่งให้แม่ถอดมา นั่งนั่ง อยู่ไหน มานี่ มานี่แล้ว ออกมาจากถ้ำ มา มาถอดกัน สบายหัว ไม่อยากถอด ป้ามัดไงวะเนี่ยอ่ะ มันเป็นยางมัดผมที่ไม่กินผมนะ
อืม
ดีมาก ยางบางๆเบาๆ ย่า อาจาจาจา อาจาจาจา จ๋า อันนี้อะไรอันนี้ร้องปลอมใช่ไหม
อืม
อ่า
จะนอนแล้วรอป้าอาบน้ำ
ไหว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 ในหน่อยไหวในหน่อยยัง
เราเพิ่งถึงบ้านกัน
อ๋อ
แสนดีถอดจุกก่อนลูก
อันนี้ลองอะไรคะ ไหนลองร้องเพลงสิ ร้องเพลงได้ไหม ร้องขนาดนี้เดี๋ยวเขาก็หาว่าเจ็บหรอกไม่เจ็บนะใช่ไหมใช่ไหม
เออ
acting ร้องไงร้องไง ร้องแบบมีลูกคอด้วยไหมคะฮะแสนดี ร้องแบบมีลูกคอด้วยได้ไหมได้ไหมคะ ฮะ ร้อง ร้องไงร้องไง ร้อง ร้องไห้แบบมีลูกคอได้ไหมลูก
ใช่หนูแกล้งร้อง หนูแกล้งร้อง
ทำอะไร ยังไง อ๋ออย่างนั้นเหรอ อ๋ออย่างนั้นเหรอ อ๋ออย่างนั้นเหรอ
เอาค้างอ่ะ
ทำไมค้างทำไมค้าง
ไม่รู้อ่ะค้างค้าง
อันนี้ร้องอะไรอ่ะ
ลองเฉยๆจะปิวไหมล่ะเนี่ยหึ
ฮะ แม่อยู่นี่อ่ะนี่
เออหัวเท่จังนะ
แต่ดีเอาน้องมาแต่ดีเอาน้องมา เอาน้องมาค่ะเออ มากอดกันก่อน เนเน่นะเนเน่เนเน่ จ๋า อะไรคะ รักจัง one two three โอ๊ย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 
เร็วแสนดีแสนดีถอดก่อน
มี
ถอดจุกก่อน
ไม่มีไม่มีเนี่ย แง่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  เวนการเดียนเลวิโอ ซ่า อ่ะเวนการเดียน ไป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  ไปก่อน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  เน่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 
เน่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 
จะลงเหรอจะลงเหรอ ลงไหมลงไหมลงไหมไหนวะ ลงไหมลงไหมลงไหม อ่าฮะ one two three เง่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  สวัสดีคุณปู่มาหรือยังคุณปู่มายังคะดูดิ คุณปู่อยู่บ้านไหม
รูดรูดเลยไม่ได้เหรอ
ได้แต่มองไม่มองไม่เห็น
รูดไปเลย
คุณปู่อยู่ไหนนะคุณปู่ฮัลโหล คุณปู่กลับมายังคะคุณปู่ไปถ่ายหนังมาเนี่ย อันนี้คืออะไร
โอเคโอเค
มองไม่เห็น จ้าแป๊บเดียวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ยแม่มือสั่นไปหมดละ
พี่ก็บอกเอากรรไกรตัดยางออกง่ายกว่า
เออ แล้วป้ามัดไงวะเนี่ย ป้ามือนิ่งมากแม่มือสั่น จ๋า one two three อ้า
ไม่ครับเขาก็มัดอย่างนี้ทุกวันนะพี่ เขาก็มัดอย่างนี้ทุกวันแหละเขาไม่ได้เจ็บหัวหรอก
ไม่เจ็บหรอก เขาลองเฉยๆ
อืม เขาแค่งอแงแล้วเขาง่วง
มา one two three อ้า
ป้าขึ้นไปนอนกันดีกว่าป้า
one two three
ป้าป้าลงไลฟ์แล้วสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊าย
ไปไหน
บาย ครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายบ๊าย